อะไรนะดิฉันสารากูกินสมตางดิฉันสารากูกินสมตามักานะคะอ่ะไปเดี๋ยวเม่อไร่ร้านป้าจะีโว์อย่าได้กินอะว้เดี๋ยวคุณจะเดินดูได้นะว่าเจอี่